สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจะแนวทางค่ำคืนวันที่ 25 เดือน 11 พฤศจิกาจะ 2568 จ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางวันที่ 25 เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางวันที่ 22 กันก่อนเนาะสรุปผลกันก่อนจ้า เบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า สำหรับแนวทางวันที่ 22 เลขเด่นจะให้ 6 กับ 5 วิ่งรูดจะเด่นหาตัวเก่าตัวนี้ของวันที่ 21 6 กับ 5 วิ่งรูดจะสำหรับผลบน 5 4 1 1 5 โอ้ 1 บน 1 ล่างกันเลยทีเดียวเนาะเรียงมาเลย 1 4 1 5 ก็ว่าได้เนาะจะสำหรับ 15 มาตัวเก่าของวันที่ 21 ว่าแล้วระวังตัวเก่า ตัวเก่ามีอยู่51แต่บริจับให้มาตัวเก่ามื้อนี้มาได้เนาะจับให้แต่61 51ตัวเก่าบ่ได้จับมาเด่นหาจ้ะเด่นหาวิ่งหารูดหามาจะใช้วิ่งใช้รูดไถยิบจับหาไปวิ่งไปรูดมาล่างตัวเก่า1หาจ้า เอามือนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ามือนี้ถือว่าเป็นมือแรก สำหรับดาวโจนส์ของเฮามือนี้เนาะ มาสโตเก่าเลย แนวทางมือนี้ก็ได้เด่นโตเก่าอีกเด้อเนี่ย สำหรับมือนี้ถือว่าเป็นมือแรกคอยมาปังๆละกันเนาะ ก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะมีตัวมักตัวชอบตัวชนคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบตัวชนก็สามารถปล่อยผ่านได้จะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจ้า สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เลขเด่นโต๊ะเก่าของที่ 22ลงให้ตามสูตรเด้อจ้าแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้กะ ถ้าเบิ่งเนาะลงให้ตามสูตรแค่นั้นได้โต๊ะเก่ากับลงโต๊ะเก่าจะ66กับ55คือเบอร์เลขเด่นคือเก่าจ้าสำหรับแนวทางดาวโจนส์ ใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า จับคู่เด่น6 6 5 6 8 6 9 6 0 6 1สำหรับเด่นหายรุดหา 7 5 8 5 3 5 0 5 4 สำหรับวันที่22เด่นหาของเฮานี่มาทางหลัง มาทางบนอีกเนาะสำหรับบนนี่คือมาอยู่ หลักร้อยเนาะ สำหรับโตเน้นจ้าเด่นหาวิ่งหารูดหามือนี่สำหรับดาวโจนเน้น57กับ58ละกัน สำหรับเด่น6วิ่งรูด6มือนี้เน้น68ตามด้วย6 1เบิ้ลเลขเด่น6 6 5 5มือนี้ยังเน้น5 5คือเก่า สำหรับดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ขอให้มาปังปังเด้งเด้งโตเด่นโตเจาะละกันเนาะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มือแรกแหกมาจ้าสำหรับดาวโจนส์จ้า